โอเคครับสวัสดีครับในเส้นทางสำรวจเส้นที่1นะครับวันนี้ผมโชคดีได้เจอรังมดนะครับมดกลุ่มนี้นะครับมดสกุลนี้เราเรียกสกุลมดเอวหนาม หรือมดหนามกระทิง ครับเอวปล้องเดียวแล้วก็เอวเขาเนี่ยมีลักษณะเป็นรูปร่างเป็นหนามขึ้นมานะครับนี่คือลักษณะของรังของเขา นะครับเขาจะใช้รังที่เป็นส่วนของใบไม้มันเป็นส่วนประกอบ นะครับจะคล้ายกับมดแดงนะครับเพียงแต่ว่าเขาจะสามารถนะครับ หมายถึงระยะตัวหนอนนะฮะสามารถปล่อยเส้นใยเชื่อม นะครับส่วนของใบไม้เข้าด้วยกันได้ไม่ใช่ใบไม้กับใบไม้อย่างเดียวนะเขาจะเพิ่มเส้นใยขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเราโชคดีที่เราเจอรังของเขา นะครับนี่คือรูปแบบรังนะครับถ้าเราเก็บไปเนี่ยเราเห็นโครงสร้างของรังได้มากขึ้น นะครับ โอเคคราวนี้การเก็บรังนะครับ ผมจะใช้อุปกรณ์คือถุงซิป นะครับ แล้วก็ผมจะตัดส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องไปก่อน นะครับขออนุญาตตัดก่อนนะ ผมต้องบอกก่อนนะมด ที่เราเจอรังในวันนี้นะครับมดสกุลมดเอวหนามเนี่ยเป็นมดซึ่งไม่มีเหล็กใน นะครับ เพราะถ้าสังเกตเห็นมุมนี้ครับเราจะเห็นว่ามดงานนะครับตอนนี้เขาออกมานะครับเพราะเขารู้สึกว่ารังของเขาเนี่ยได้รับการรบกวนเนาะครับพอจะเห็นหนามชัดไหมครับ เนาะหนามของเขาเนี่ยจะปรากฏบริเวณอก นะครับและก็ส่วนของเอว นำมาซึ่งชื่อมดเอวหนามหรือมดกระทิงหนามนั่นเอง นะครับชื่อสกุลก็คือ Polyrhachis Poly ก็คือมากกว่า2 Rachis เนี่ยมาจากภาษากรีกแปลว่า spine หรือส่วนของหนามที่ยื่นออกมานะครับ ค่อนข้างจะเห็นชัดตัวนี้ส่วนท้องเนี่ยจะเป็นสีออกน้ำตาลแดง นะครับหัวอก นะครับจะเป็นสีดำนะครับ เบื้องต้นนะฮะมดชนิดนี้เนี่ยเราสามารถพบได้ในพื้นที่อื่นด้วยนะครับแต่ว่าในพื้นที่ อนุรักษ์ของเขาเล่เนี่ยเป็นครั้งแรกนะที่ผมได้เจอเนาะ ครับผมขออนุญาต หลังนะฮะ เบื้องต้นนะครับผมวัดความสูงเบื้องต้นแล้วประมาณ165นะครับเพราะฉะนั้นการเก็บทั้งรังในอุปกรณ์ที่เราต้องใช้คือถุงซิป ครับต้องใจเย็นเนาะ โอเค โอเค โอเคนะครับอาจจะมีหลุดออกไปบ้างนะครับ โอเคนะครับไม่แน่ใจว่าสังเกตเห็นชัดไหม นะครับ เห็นชัดไหมครับ เห็นชัดไหมครับตอนนี้ นะครับจะเห็นส่วนของหัวอกเอวนะครับเอวเนี่ยเป็น โครงสร้างเด่นของมดนะครับมดบาง กลุ่มเนี่ยจะมีเอว1ปล้องบางกลุ่มก็มีเอว2ปล้อง นะครับซึ่งลักษณะของโครงสร้างที่เรียกว่าเอวเนี่ยไม่พบในกลุ่มของปลวก นะครับ ทีนะฮะ